ตำบักหุ่งส้มเนื้อจ้ะ อันนี้ส้มผักใบกระเทียมป่าเนาะค่ะนี่โอ้ยเป็นแล้วค่ะกำลังส้มพอดีกินเลยจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่เขามารับชมเนาะค่ะ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่จ้า มาค่ะกินข้าวแลงจากทางเยอรมันนำกันค่ะพี่น้องนี่ส้มเนื้อคั่นอันนี้คั่นเป็นส้มดอนะจ้ะส้มเนื้อนี่คั่นเป็นส้มดอจะแดงต้องดีดีนี่นี่ ถ้าพี่น้องท่านไหนบ่ทานดิบก็เอาไปอบไมโครเวฟก็ได้เด้อจ้านี่เขาคั่นเป็นส้มดอนะจ๊ะส้มดอก็คือคั่นส้มให้เป็นค้ามือนั่นเองค่ะคั่นให้เป็นค้ามือนะคะพี่น้องเฮงใส่ผักเป็นน้ำใส่ใบกระเทียมป่านี่เลิศแซ่บกระเทียมป่านี่คั่นใส่ส้มหมูส้มเนื้อนี่เป็นส้มดอนี่คักขนาดจ้ะหอมค่ะมาค่ะพี่น้องกินนำกันค่ะลูกเต้าก็แล้วดอกแล้วแดงหมดแล้วนะคะนอนหมดแล้วจ้ะเหลือแต่แม่เลยจ้ะส้มเนื้อแซ่บจ้ะกระเทียมป่านี่เขาเก็บตำนี่พอดีกินพี่น้องคันอ่อนกว่านี้มันสิออกเผ็ดเนาะค่ะออกเผ็ดเผ็ดอันเผ็ดแล้วก็กินแห้งพอค่ะเก็บตำนี่พอดีแล้วจ้ะเด้อซ้ำนี่คันส้มกำลังแซ่บต้นซ้ำนี่ที่พาไปเก็บล่ะค่ะคันส้มกำลังแซ่บจ้ะแต่ว่าคันแก่กว่านี้มันสิเหนียวเหนียวแล้วติดแขวกินบ่แซ่บ <coughs> ซ้ำนี่กำลังพอดีแต่ว่าคันต้นอ่อนกว่านี้ตัดเข้าไปลึกๆใต้ดินน่ะตัดแบบนั้นเอาก้านมันผัดก็ได้จ้ะเอาก้านมาผัดแล้วเอาใบมาคั่นส้มก็ได้จ้ะมันสิออกรสเผ็ดต้นอ่อนๆนี่สิออกเผ็ดจักหน่อยเวลาคั่นส้มออกเผ็ดตามเอกลักษณ์ของกลิ่นกระเทียมส้มดอนเนี่ย ต้นส่ำนี้คั้นกำลังแซ่บจ้ะ ต้นอ่อนก็ดีคั้นบ่แซ่บ เพราะมันสิเละ ถ้าเอาเป็นหน่อมาคั้นมันสิเละจ้ะ มันสิบ่แซ่บ แต่เอาไปผัดน่ะสิแซ่บ ต้นส่ำนี้คั้นส้มพอดีกิน พอดีเผ็ด เผ็ดเด้อค่ะ ต้นอ่อนส่ำนี้ที่ไปเก็บมาล่ะค่ะ ฝรั่งเขาไปเก็บ เขาเก็บเอาแต่ใบ ว่าคันสักลงก้าน ฝรั่งเขาบ่เก็บ เด็ดเอาแต่ใบ เวลาฝรั่งเก็บกระเทียม เขาเจ้าสิเด็ดแต่ใบ คันสักลงห่านเนี่ย สักลงยันหัวเนี่ยมันสิเผ็ด เพราะว่าฝรั่งเขาชอบเผ็ดนิดๆ แบบบ่เผ็ดหลาย ต้นอ่อนเนี่ยเขาสิเด็ดแต่ใบ ส้มดอเนื้อ แซ่บค่ะพี่น้อง อีกคำค่ะ